สวัสดีแม่เอาบางปนกรุบกรุบเคลียจ้า ไงนี่ก็ไงเจียวเรียนละอไงเจียวเรียนเบอร์ควันก็วันเบอร์เรียนตามปกติเด้อจ้าไงนี่ก็ยศสุดละละอเด้อจ้าบอยเมเมบางบางบันมือได้ส่งไงให้เด้อจ้า จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาวันนี้ขวัญก็มีผ้าไหมสวยๆนะคะมานำเสนอเหมือนเดิมนะคะแม่จ๋าพี่จ๋าจะนำเสนอเป็นงานสามตะโกเหมือนเดิมนะคะพี่นำเสนอในราคาเบาๆให้แม่ๆพี่ๆนะคะได้เลือกชมได้เลือกซื้อกันก่อนนะคะพี่จ๋าแม่จ๋า จ๋าก็ช่วงนี้ก็ แนะนำราคาเบาๆไปก่อนเนาะพี่เนาะจะได้ จะได้เก็บตังค์ <laughs> ไปเที่ยวปีใหม่เนาะแป๊บเดียวเองนะคะพี่จ๋าแม่จ๋าแป๊บเดียวเองก็จะสิ้นปีแล้ว <laughs> จ้ามาชมเลยนะคะ จ้า มาชมเป็นผืนแรกนะคะรหัส รหัส เอ หนึ่ง นะคะพี่จ๋า รหัส เอ หนึ่ง นะคะพี่ผืนนี้สวยงามมากมายเลยนะคะ เป็นงานดอกกระเจียวนะคะพี่ สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้ว่าผืนนี้สวยงามนะคะสวยงามเหลือเกิน สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะขวัญนำเสนอนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้าแม่จ๋าพี่จ๋าวันนี้ก็มาผ้าไหมสวยๆเหมือนเดิมนะจ๊ะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่จ๋าจับต้องได้ผืนนี้รหัส เอ หนึ่ง รหัส เอ หนึ่ง อยากให้พี่ๆแม่ๆนะจ๊ะได้ผ้าไหมผืนนี้ไปครอบไปครองจังเลยแม่จ๋าสวยงามมากเลยจ้า ขวัญนำเสนอนะในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้าสนใจก็โทรสอบถามขวัญได้นะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า จ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกค่ะ สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกจ้า ไฟตกนะคะพี่ค่ะ จะไฟจะตกหน่อยนะคะพี่บบับบบับ นะ จะมาชมเลยจ้ามาชมต่อนะคะพี่ขา มาชมรหัส บี สอง นะคะรหัสอะไร <laughs> ผืนนี้รหัส รหัส A อืมรหัส เอ หนึ่ง นะคะพี่ <laughs> มาชมรหัส เอ สอง ค่ะพี่ค่ะ รหัส เอ สอง นะคะพี่ค่ะเขียวเหนียวซับนะคะผืนนี้นะคะจะเป็นลายดอกกระเจียว ดอกกระเจียวสวยงามมากออกเป็นโทนสีเขียวนะคะพี่ขาแม่จ๋า สีเขียวนะคะเซมด้วย ดอกมีดอกชมพูด้วยนะคะผ้าเนื้อหนาเนื้อแน่นเนื้อสวยมากเลยแม่ นะคะ คุณลูกค้าที่อยากได้โทนสีเขียวประมาณนี้นะคะพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้าพี่ขา จ้ะอู้สวยงามมากเลยค่ะผ้าไหมยิ่งกลางยิ่งสวยนะคะถ้าไม่เทียบกับ <laughs> ถ้าไม่เทียบกับตัวน่ะ ไม่สวยนะนะพี่จ๋าแม่จ๋านะคะถ้าเวลาลูกค้าได้ไปนุ่งนะคะรับประกันได้นะคะว่าจะสวยเลยนะคะ ผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอจ้าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้าแม่จ๋าผืนนี้สวยมากนะสวยใจละลายเลยอยากให้ได้ไปครอบไปครองนะแม่นะ จ้ะโทรสอบถามขวัญได้นะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้าจ้าสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ้าขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจับต้องได้ผืนนี้รหัส เอ สอง นะรหัส เอ สอง จ้า มาชมต่อนะแม่นะมาชมต่อเลยวันนี้ขวัญมาอย่างเร็ว <laughs> อย่างเร็วนะคะพี่ขา มาชมเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะผืนนี้ออกเป็นโทนสีฟ้านะคะพี่ขา สีฟ้านะเนี่ย นะคะเชิงจะเป็นเชิงสไลด์ตรงกลางนะบ้านนะแม่ <laughs> สวยงามมากแม่สวยงามมาก สวยเหลือเกินนะคะขอบอกเลยนะคะว่าสวย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ วันนี้ขวัญนำเสนอนะจ๊ะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผืนนี้สวยงามมากมายเลยแม่ นะคะ สนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะแม่นะแม่จ๋าแม่ แม่จ๋ามาชมขวัญก่อนนะคะ ผ้าไหมผืนนี้สวยงามมากเหลือเกิน สวยไม่บรรยาบรรยังสวยบรรยายไม่ถูกเลยแม่จ๋า ขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆจ้าราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้รหัส เอ สาม รหัส เอ สาม นะแม่นะ จ้ะมาชมต่อเลยแม่มาชมต่อนะจ๊ะ มาชมรหัส เอ สี่ นะแม่นะรหัส เอ สี่ จ้าอู้ผืนนี้สวยมากแม่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่จ๋าผืนนี้สวยจริงนะคะขอบอกเลย เนี่ยเป็นงานเครือสมอนะแม่นะเป็นงานเครือสมอขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแม่จ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าสวยเหลือเกินนะคะ สวยไม่บรรยาบรรยังสวยบรรยายไม่ถูก อืม ผ้าไหมยิ่งนุ่งยิ่งสวยนะแม่นะยิ่งเก่ายิ่งสวย ขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแม่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแคปหน้าจอมาได้ส่งหาขวัญได้ทักไลน์ได้นะคะแม่จ๋าเบอร์เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะแม่นะขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแต่ถ้า แต่ถ้าปลายทางมีบวกเพิ่มนะ ปลายทางมีบวกเพิ่มนะแม่นะจ้าสนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะ รหัส เอ สี่ นะแม่นะรหัส เอ สี่ ขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผืนนี้สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะ สวยมากแม่โทนสีสวยนะคะเป็นลาย เป็นปากกาตรับตรงกลางนะคะแม่นะ สวยเขาบอกเลยนะพื้นจริงสวยมากแม่จ้ารหัส เอ สาม ขวัญวางเลยนะ วางแล้วนะแม่ ผืนนี้สวย สวยทุกผืนสวยสวยทุกผืนเลยแม่ที่ขวัญบอกนะว่าไม่มีผืนไหนหรอกไม่สวยสวยทุกผืนนะจ๊ะแม่จ๋า มาชมรหัส เอ ห้า นะแม่นะรหัส เอ ห้า ผืนนี้จะเป็นลายนพเก้านะจ๊ะลายนพเก้าผืนนี้ขวัญนำเสนอ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะพี่ขาแม่จ๋า ผืนนี้จะเป็นโทนสีเทานะคะแม่เชิงล่างเชิงบนจ้า เป็นงานโทนสีเทานะคะ จ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขวัญนำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆรหัส B รหัส เอ ห้า นะคะผืนนี้รหัส เอ ห้า จ้าแม่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้าจ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะขวัญนำเสนอให้พี่ๆนะคะให้แม่ๆได้ติดตามเรื่อยๆนะคะแม่จ๋าพี่จ๋าวันนี้หยิบยกมามีแต่งานไหมสวยๆจ้า ขวัญวางแล้วนะผืนนี้รหัส เอ ห้า นะมาอย่างเร็วจ้าพี่จ๋า งานสวยไม่ต้องพูดเยอะนะพี่เนาะ สวยไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> จ้ามาชมต่อเลยจ้า มาชมผืนนี้นะคะคุณแม่ค่ะคุณพี่ค่ะผืนนี้อู้สวยมากมายเลยผืนนี้นะจ๊ะ เป็นลายปากกาตรับเชิงล่างเชิงบนนะคะแม่จ๋า นี่ งานจะเป็นงานเชิงริ้วนะแม่นะดูนะดูสวยมากเครือจะเป็นเครือสมอนะแม่ งานเชิงริ้วเครือสมอนะแม่นะสวยงามมากเลย สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้าจ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกผืนนี้นำเสนอ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะแม่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขวัญอยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะเปิดใจ ลูกค้าที่ยังไม่ได้เคยชมขวัญเลยนะคะยังไม่ได้สั่งเคยสั่งซื้อผ้าขวัญเลยก็เปิดใจนะคะเปิดใจสั่งซื้อขวัญสักผืนสองผืนไปเชยไปชมก็ได้นะแม่นะ สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกขวัญนำเสนอจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าได้ผ้าไหมไปครอบไปครองนะ
ย่าหนูหิวข้าว
จ้าเข้ามาเลยจ้าลูก
ข้าว หิวข้าว
อ๋อ <laughs> จ้าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ้าแม่จ๋าสนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้าจ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกวันนี้ขวัญนำเสนอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะค่ะ หลานมา <laughs> หลานหิวข้าว จ้าพี่จ๋าผืนนี้รหัส A รหัส A เอ หก นะรหัส เอ หก มาถึงรหัส เอ หก แล้วนะแม่นะ จ้ะ สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์เก้าห้าจ้ะสองเก้าสามเก้าสามสองหกนะคะ ขวัญวางแล้วนะพี่นะแม่จ๋า ขวัญวางแล้วนะ จ้ะ มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยงามมากแม่ สวยเหลือเกินนะคะอุ้ยเชิงตัดเชิงด้วยเขียวนะคะพี่คะเชิงนี่เชิงเขียวนะ นานๆนะคะจะมีสีประมาณนี้มาอุ้ยตายแล้ว <laughs> ลายเสียงเด้งแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ขาเดี๋ยวขวัญ เดี๋ยวขวัญไอ้นี่ก่อนนะคะปิดลายก่อนเสียงดังมากเลย จ้ะ อุ้ยผืนนี้สวยมากแม่รหัส รหัส เอ เจ็ด นะคะพี่ขารหัส เอ เจ็ด จ้า เชิงตัดด้วยเชิงเขียวนะพี่นะตัดด้วยเชิงเขียวตรงกลางนะคะออกจะเป็นโทนสีแบบครามนะคะพี่ครามนะคะ สนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรจ้าศูนย์เก้าห้าจ้าสองเก้าสามเก้าสามสองหกนะ ผืนนี้รหัส เอ เจ็ด นะพี่นะ รหัส เอ เจ็ด ผ้าไหมสวยนะแม่นะ สวยงามมากมายเลยจ้าบรรยายไม่ถูกเลยแม่จ้าพี่จ้า สวยทุกผืนหยิบโยกมาสวยจริงนะคะขอบอก จ้ะ งานไหมสวยนะแม่นะ สนใจจ้าโทรสอบถามขวัญได้นะเบอร์โทรจ้า ศูนย์เก้าห้าจ้าสองเก้าสามเก้าสามสองหกผืนนี้ขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้จ้ะ สวยไหมเอ่ย <laughs> สวยมากมายเลยแม่ จ้ะมาชมต่อนะคะพี่จ๋าแม่จ๋ามาชมผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้รหัส เอ แปด นะคะรหัส เอ แปด จ้ะแม่ สวยงามมากแม่นะคะอูดูการมัดลายสวยมากประจันเลยนะจ๊ะ งานงานนี้จะเป็นมีงานเป็นงานเชิงช้างนะคะแม่จ๋า ช้างเชิงล่างเชิงบนที่สวยมากแม่ สวยมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกเลยแม่จ๋าขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะเชิงล่างเชิงบนนะคะเชิงช้างล่างช้างบนเลยจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ
เร็วๆหิวข้าวแล้วเนี่ย
<laughs> ปิดเบาๆค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า หลานมาบอกว่าเร็วๆย่าหิวข้าวแล้ว <laughs> วันนี้เขามาเยี่ยมขวัญนะคะหลานมาเยี่ยมจ้ะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า ขวัญนำเสนอนะหนึ่ง <laughs> พูดกลับไปกลับมาหลงจ้ะสนใจสอบถามขวัญได้นะเบอร์โทรจ้าศูนย์เก้าห้าจ้าสองเก้าสามเก้าสามสองหกนะแม่นะขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆแม่ๆจ๋าจับต้องได้จ้ะ พื้นนี้นะคะเชิงเชิงช้างนะคะช้างล่างช้างบนนะคะพี่ค่ะ อยากให้แม่ๆนะคะพี่ๆจ๋าได้ผ้าไหมสวยๆไปครอบไปครองนะคะ คุณลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อขวัญเลยนะ ก็ช่วยเปิดใจซื้อหน่อยเนาะ นะคะ ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะถ้ากลับทำอย่างนี้นะช้างมันจะดำโดงเด้อที่จริงแล้วช้างช้างจะยืนอย่างนี้นะคะช้าง นี่นะคะ ช้างจะประมาณนี้เลย นี่ สวยงามมากแม่ ผืนนี้รหัส เอ แปด นะแม่นะรหัส เอ แปด บอชุบสั้นชุบสั้น ใครปรับโคชบ หน้าจอ รหัส เอ แปด นะแม่ผืนนี้รหัส เอ แปด จ้ะ ขวัญวางแล้วนะ จ้ะมาชมรหัส เอ เก้า นะคะพี่ขารหัส เอ เก้า ผืนนี้นะคะเป็นลายนางงามนะคะเอ้ยเป็นไม่ใช่เป็นลายนางฟ้านะแม่นะเป็นลายนางฟ้า นางฟ้าที่สวยมากแม่นะคะคุณลูกค้าที่อู้นี่สีแบบแจ่มมากเลยแม่มีเขียวนะคะมีเขียวแล้วก็ออกสีสีแดงหน้าแดง แดงเม็ดมะขามกับแดงสดเลยนะแม่แดงแจ่มๆเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลยแม่จ๋า ขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆจ้าราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้ผืนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ มาเปื้อนประใบรวย กาวสับประบูนดมเนื้อจ้าแม่เด้อ ขนาดนี้ละอ้อละอ้อละอ้อแบบละอ้อคลังละอ้อจะนับ ละอ้อลุยแม่ละอ้อเป็นตีน เนี่ย ขวัญอยากให้พี่ๆนะคะแม่แม่จ๋าได้ผ้าไหมผืนนี้ไปครอบไปครองนะ ผ้าจะประมาณนี้นะคะแม่จ๋าเนื้อแน่นเนื้อสวยนะแม่นะผืนนี้รหัส เอ เก้า จ้ะรหัส เอ เก้า จ้ะแม่จ๋า มาชมต่อเลยแม่ ผืนนี้ เอ เก้า นะสวยมาก จ้ะมาชมต่อเลยนะจ๊ะ มาชมรหัส เอ สิบ นะคะแม่จ๋า ผืนนี้รหัส เอ สิบ สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูก นี่วันนี้ขวัญมาพูดเร็ว มามาเร็ว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะแม่จ๋าเป็นลาย ลายกระเซมุยนะคะแต่จอมกระเซมุยแล้วก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นปากกาตรอปนะคะแม่ ผืนนี้รหัส เอ สิบ ออกเป็นโทนสีฟ้านะแม่นะ รหัส เอ สิบ แม่จ๋าผืนนี้นะคะแม่ขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะอยากให้พี่ๆนะคะได้ผ้าไหมขวัญไปครอบไปครองนะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจทักมาได้นะเบอร์โทรจ้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ผืนนี้ขวัญให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะพี่จ๋าแม่ <laughs> พี่จ๋าพี่แม่จ๋าแม่ผ้าไหมสวยมากเลยแม่ อืม ผืนนี้สวยมากแม่ มาชมต่อนะพะนะนะพี่นะ มาชมต่อนะจ๊ะทุกผืนขวัญนำเสนอนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะพี่ขาแม่จ๊ะ มาชมผืนนี้นะผืนนี้อุ้ยสีเหลืองนะคะพี่ขา เหลืองนี้แล้วก็ แล้วก็จะเป็นลาย แบบ รันยูล่ะรันยูโทมล่ะแม่ <laughs> รันยูโทมแล้วก็ออกเป็นเหลืองแล้วตรงกลางเป็นสีน้ำตาลแม่สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยใส่กับเสื้อ สีอะไรก็ได้สีสีเหลืองนะแม่งาน ขับผิวมากเลยแม่อุ้ยสวย แม่จ๋าสวยใจละลายเลยแม่ ผืนนี้นะคะรหัส เอ สิบเอ็ด นะคะรหัส เอ สิบเอ็ด แม่ ออกเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลเหลืองแม่มีสองสีแต่สวยมากแม่สวย สวยใจละลายเลยแม่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสีนี้ไม่ค่อยมีนะแม่นะ ลายนี้สวยสวยแม่ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะเบอร์โทรจ้า ศูนย์ เก้า ห้าจ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะแม่นะ มาชมผืนต่อไปนะคะพี่ขาแม่จ๋า แต่ผืนนี้นะคะขอโปรโมทก่อนโปรโมทก่อนนะคะว่าสวยมาก <laughs> สวยมากแม่ สวยทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะสวยทุกผืนเลย มาแล้วนะผืนนี้รหัส เอ สิบเอ็ด นะคะรหัส เอ สิบเอ็ด จ้ะ จ้ามาชมต่อจ้า มาชมต่อรหัส เอ สิบสอง นะคะพี่ค่ะพี่ค่ะ เอ สิบสอง ผืนนี้นะคะจะเป็นลายนาคน้อยนะคะเชิงริ้วนะคะแม่จ๋า เชิงริ้วเป็นงานเครือสมอที่สวยมากแม่ สวยแบบ ใจละลายเลยแม่เชิงล่างเชิงบนนะคะแต่ว่าเชิงจะเป็นเชิงริ้วนะคะประมาณนี้ นะคะ สวยมากเหลือเกินแม่สวยทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะจ๊ะขอบอกว่าสวยจริงนะคะสวยแบบใจละลายเลยแม่จ๋า แม่จ๋าขวัญนำเสนอ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขวัญอยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปโครงนะแม่นะ วันนี้ผ้าไหมสวยมากแม่สวยทุกผืนขวัญหยิบยกในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้จ้ะ ขวัญวางแล้วแล้วนะเดี๋ยวให้ชมอีกนิดนึง เชิงจะเป็นเชิงริ้วประมาณนี้นะคะพี่ขา สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลยจ้ะ สีนี้สวยมากนะคะแม่ สวยจริงสวยอย่าบอกใครสวยไม่บรรยะบรรยังเลยแม่ จ้ะขวัญวางแล้วนะ รหัส เอ สิบสอง นะแม่นะรหัส เอ สิบสอง จ้ะ มาชมผืนสุดท้ายนะคะผืนนี้รหัส เอ สิบสาม นะแม่นะผืนนี้นะคะออกจะเป็นโทนสีชมพูบานเย็นนะคะพี่คะ สวยมากแม่ สวยมากจ้าพี่จ๋าแม่จ๋าพี่สวยมากเลยผืนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะขวัญนำเสนอจ้ะ สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกเลย รหัส เอ สิบสาม นะแม่นะรหัส เอ สิบสาม จ้ะ สนใจก็ทักมานะคะพี่จ๋าแม่จ๋าทักมา ทักมาหาขวัญโทรไม่ติดก็โทรซ้ำเรื่อยๆนะแม่นะ กวักมือเรียกตลอดนะแม่นะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะแม่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยากให้แม่ๆนะคะได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองนะแม่นะ วันนี้หยิบยกมามีแต่งานสวยๆเด้อแม่เด้อ สปวนนี้ก็นาทีใบตะนับเด้อจ้างานเอ็มคืออยู่สปวนโบเจริญขนาดประเดตี <laughs> ผืนนี้นำเสนอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผืน รหัส เอ สิบสาม นะแม่ เอ สิบสาม นะคะ ผืนนี้ ผืนสุดท้ายเลยแม่จ๋า รีวิววันนี้ สิบสาม ผืนนะคะ รหัส เอ สิบสาม สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยจ้า ผืนสุดท้ายรหัส เอ สิบสาม จ้าแม่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแม่นะ จ้าขวัญวางแล้วนะ รหัส เอ สิบสาม จ้าสนใจโทรสอบถามขวัญได้นะ เบอร์โทรจ้า ศูนย์ เก้า ห้า จ้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะแม่นะ จ้าทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะจ้าแม่จ๋า ทั้งหมดราคาเดียวกันเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะวันนี้ขวัญก็นำเสนอทั้งหมด สิบสาม ผืนนะจ๊ะแม่ วันนี้ขวัญก็แค่นี้นะคะ ขอให้แม่ๆพี่ๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็มาชมขวัญเรื่อยๆนะคะ ให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะคะแม่จ๋าขอบคุณทุกคำติชมนะคะ ขอบคุณทุกคำ ทุก <laughs> ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนขวัญมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะจ๊ะแม่จ๋าขอบคุณที่แม่ๆนะคะ ยังช่วยสนับสนุนอุดหนุนขวัญมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณพี่ๆและขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ขวัญแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ